สวัสดีค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วค่ะทางช่อง Warunee channel วารุณีสอนสร้างแพทเทิร์นช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะ วันนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆวิธีสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จอีกวิธีหนึ่งนะคะสำหรับมือใหม่หัดสร้างมาลองมาทำวิธีนี้ดูนะคะเผื่อจะถูกจริตกับเราจะได้ทำงานได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นนะคะ มาเริ่มเลยค่ะนำสัดส่วนของเราที่เราวัดมานะคะเอวหน้าท้องสะโพกและความยาวของผ้าถุงที่เรากำหนดมานะคะ ที่เราต้องการนะคะ สัดส่วนนะคะก็หารปกติ basic แบบสร้างกระโปรงทั่วไปนะคะเอวหารสี่ไว้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะสร้างไซส์เล็กนะคะเอวยี่สิบสี่หารสี่ได้หกนิ้วนะคะ จดตัวเลขเอาไว้หน้าท้องสามสิบสามหารสี่ได้ แปดจุดสองห้า สะโพกสามสิบสี่หารสี่ได้ แปดจุดห้า จดตัวเลขเอาไว้นะคะ การทำแพทเทิร์นนะคะ ก็จะทำชิ้นหน้าและชิ้นหลังเท่ากัน ตรงนี้จะสร้างแพทเทิร์นชิ้นหลังขึ้นมาก่อนนะคะ มาเริ่มเลยค่ะ สร้างแพทเทิร์น basic กระโปรงขึ้นมาก่อนเลยนะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ จะได้เห็นพร้อมๆกันค่ะ สร้างแพทเทิร์นพื้นฐานขึ้นมาก่อนเลยค่ะ จากขวามือเราที่ถือดินสอนะคะ วัดลงมาค่ะ ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันคือเส้นสะโพกล่างนะคะ สิบ เซนหรือ สี่ นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันเป็นเส้นหน้าท้องค่ะ วัดจากริมกระดาษลงมา ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันค่ะ หารสองแบ่งครึ่ง สิบ เซนหรือ แปด นิ้วตัวเลขตัวเดียวกันขีดเส้นเป็นเส้นสะโพกบนนะคะ ส่วน ยี่สิบ เซนหรือ แปด นิ้วขีดเส้นจะได้เป็นเส้นสะโพกล่าง ความยาววัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับความยาวของผ้าถุงที่เรากำหนดตัวนี้ก็ใช้สุดกระดาษเลยนะคะ ต่อมาตีกรอบกระโปรง รอบสะโพกหารสี่ได้เท่าไหร่นะคะ วัดออกไปเลยนะคะ ของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะคะ ติ๊กค่ะ เท่ากับรอบสะโพกที่เราหารสี่ได้ค่ะ ติ๊ก ตีเส้นยาวลงไปถึงชายกระโปรงนะคะ ตีขอบกระโปรงเลยค่ะ ผ้าถุงสำเร็จจะไม่นิยมติดซิปหลังนะคะ ส่วนมากจะติดเป็นซิปข้าง ในส่วนของหน้าท้องนะคะ หารสี่ได้เท่าไหร่เราก็วัดออกไปในจุดของเส้นหน้าท้องเลยนะคะ หน้าท้องหารสี่ การสร้างแพทเทิร์นผ้าถุงหรือว่าจะเป็นกระโปรงนะคะ การบวกสัดส่วนนะแล้วแต่เรา ตอนต้นเรื่องก็ไม่ได้บอกเนาะ ตรงนี้เวลาก้อยสร้างแพทเทิร์นนะก็เป็นคนวัดตัวลูกค้าเองก็จะรู้หาใส่พอดีจะไม่บวกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใส่แล้วหลวมนิดนึงบวกไปสองหรือสามเซนในส่วนของสะโพกนะคะ บวกหลวมไปสองถึงสามเซนนะคะ ประมาณนั้น อย่าบวกเกินนั้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้สะโพกเป็นปีกไม่สวยนะ ส่วนตัวก้อยเวลาสร้างแพทเทิร์นก็จะไม่บวกเลยนะคะ ในส่วนของเส้นสะโพกกับโปร่งไม่บวกเลยนะคะ ไปต่อนะคะ หาเส้นในส่วนของเส้นหน้าท้องเราก็วัดออกไปเท่ากับที่เราหารสี่ได้ติ๊กค่ะ รอบเอวนะคะ หารสี่ได้เท่าไหร่วัดจากริมกระดาษ สันโทกกระดาษของเราวัดออกไปเท่ากับรอบเอวที่เราหารสี่ได้ติ๊กเลยค่ะ ติ๊ก บวกในส่วนของเกล็ดนะคะตามสัดส่วนของเราก็คือตรงนี้ลูกค้าหุ่นค่อนข้างดีก็จะบวกในส่วนของเกล็ดคือสี่เซนได้ถ้าของเพื่อนๆเอวหนาไม่จำเป็นต้องสี่เซนสองเซนก็ได้หนึ่งเซนครึ่งก็ได้แล้วแต่ ขนาดและสัดส่วนของเรานะคะตรงนี้ไม่จำเป็นนะตรงนี้ของก้อยลูกค้าหุ่นปกติบวกเกล็ดไปสี่เซนนะคะหลังจากนั้นเราก็จะโค้งในส่วนของเอวหาเส้นสะโพกนะคะ เส้นหน้าท้องนะเวลาเราจะโค้งนะให้ดูไว้นะคะ นี่ค่ะ วางเลยค่ะไม้บรรทัดโค้งเลย เกิดเส้นลักษณะนี้ในส่วนของชายกระโปรงนะคะเราจะตีปลายศอกผ้าถุงสำเร็จจะต้องปลายศอกหน่อยจะได้สวยนะคะ อ่าวัดลงมาเลยค่ะประมาณห้าคนหุ่นหุ่นดีหน่อยนะก็ประมาณห้าเซนประมาณนี้ถ้าหน้าขาใหญ่ก็วัดลงมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนค่อยตีปลายศอกนะคะอาติ๊กคร่าวๆตรงนี้ในส่วนของปลายกระโปรงจะเก็บเข้ามาประมาณสามเซนนะคะประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะประมาณนั้นนะ สามเซนนะคะประมาณสามเซนนะคะแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งตี พอเป็นแนวไว้ก่อนครึ่งหนึ่งก่อนนะคะประมาณนี้ ตียาวลงไปเลยค่ะหาเส้นที่เราตีปลายศอกในส่วนของผ้าถุงนะปลายผ้าถุงสามเซนสี่เซนได้หมดนะคะแล้วแต่เรานะแล้วแต่เราค่ะ หน้าขาใหญ่ก็ไม่ต้องไปตีเยอะนะคะในส่วนของปลายศอกของผ้าถุงนะคะแต่ส่วนมากคนหุ่นดีหน่อยจะตีเยอะๆสี่เซนห้าเซนยังมีเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้แล้วแต่นะปกติพื้นฐานก็จะอยู่ที่สามเซนนะคะไปต่อเนาะ ต่อมาเราจะมาหาในเกล็ดของกระโปรงนะคะเหมือนเดิมค่ะเราจะหาในส่วนของเกล็ด วัดจากเส้นสันทบกระดาษที่เราบวกเกล็ดออกไปแล้วเรียบร้อยวัดว่าได้เท่าไหร่เราจะหารสามนะคะเราจะหาช่องไฟของเกล็ดกระโปรงนะคะ นี่ค่ะ จากจุดนี้มาจุดนี้ได้เท่าไหร่หารสามเลยค่ะ ติ๊กนะคะ ติ๊กเบาๆยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กก่อนหนึ่งคือส่วนที่เราหารสามนะคะ จากจุดนี้มาจุดนี้หารสามหลังจากนั้นในส่วนเฉพาะเวลาก็สร้างกระโปรงก็จะบอกอย่างนี้ทุกครั้งนะคะในส่วนของเกล็ดที่ติดกับตะเข็บข้างในส่วนของด้านข้างเท่านั้นนะคะ เกล็ดกระโปรงที่เราบวกเอาไว้คือสี่เซนเกล็ดเราจะมีทั้งหมดสองเกล็ดฉะนั้นสี่เซนจะแบ่งข้างละสอง สองเซนนะคะเกล็ดนี้สองเซนเกล็ดนี้สองเซนดังนั้นในส่วนของเส้นสะโพกเกล็ดของเส้นข้างเส้นสะโพกเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ส่วนที่เราหารสามเอาไว้คือตรงที่เราติ๊กตรงนี้นะคะคือเราหารสามช่องตรงนี้ เราจะวัดเฉพาะในส่วนของเกล็ดด้านข้างเข้ามาสองเซนนะคะวัดเข้ามาเลยค่ะสองเซนติ๊กค่ะ พอเราได้สองเซนระหว่างสองเซนที่เราวัดเข้ามาเราจะหาจุดกึ่งกลางใหม่นะคะเราจะหาจุดกึ่งกลางใหม่แล้วตีเส้นหาเส้นสะโพก สองเส้นหน้าท้องเนี่ยแบบนี้แล้วตีเกล็ดใหม่นะคะตีเกล็ด เฉพาะเกล็ดที่ติดกับด้านข้างนะคะ ต่อมาเกล็ดที่สองตรงเกล็ดที่ติดกับกลางหน้าเราจะใช้จุดที่เราหารสามเป็นเส้นกึ่งกลางตีตรงลงไปหาเส้นหน้าท้องแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเกล็ดที่เราจะทำก็คือสองเซนเกล็ดนี้ไปแล้วสองเซนก็จะเหลืออยู่สองเซนถูกต้องไหมคะเราจะแบ่งข้างละเท่าๆกันก็คือข้างละหนึ่งเซนนะคะ ดูดีๆนะคะการทำเกล็ดจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ เราจะได้ช่องไฟของเกล็ดกระโปรงหรือเกล็ดผ้าถุงที่เข้ากับหุ่นและทรง balance กับหุ่นและทรวดทรงของลูกค้าท่านนั้นๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือกระโปรงชิ้นหลังเราจะไปก๊อปใส่ชิ้นหน้านะคะ ต่อมาตรงเอวเราจะปรับเกล็ดนิดนึงวัดลงมาจากเส้นเอวประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือครึ่งเซนนะคะสำหรับคนที่หุ่นปกติแต่ถ้าคนที่หน้าท้องหรือว่าตัวใหญ่หน้าท้องใหญ่ตัวใหญ่ก็วัดลงมาประมาณหนึ่งเซนได้เลยนะคะตัวนี้เป็นเบสิกพื้นฐานของหุ่นลูกค้านะคะ พับเกล็ดเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งแต่งเส้นเอวเลยค่ะ ชิ้นหลังเสร็จแล้วนะคะ จะตัดตรงนี้ออกไปแล้วเราจะไปก๊อปชิ้นหลังใส่ชิ้นหน้ามาดูการทำป้าย ผ้าถุงสำเร็จชิ้นหน้ากันนะคะ ถ้าลองทำดูวิธีนี้นะคะเผื่อจะถูกจริตกับเรา จะได้ทำง่ายหน่อยแล้วแต่คนนะจะได้หลากหลายนะคะ นำกระดาษที่เราเตรียมมานะคะ ที่เราเตรียมไว้ วางสันทบนะคะเพื่อนขาวางทบกระดาษเลยนี่ค่ะ วางทบกระดาษนะ เราจะก๊อปในส่วนของชิ้นหน้าเข้าออกไป นี่ค่ะวางทบกระดาษนะคะ มองเห็นกันอยู่เนาะทบเลยสามทบแล้วก็วางทบเลยค่ะ นี่เลย กรีดกระดาษ นะคะ กลิ้งออกไปให้เต็มแผ่นเลยนะคะ กลิ้งทุกส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะกลิ้งทุกส่วน นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเส้นหน้าท้องเส้นเอวเส้นสะโพกนะคะกลิ้งออกไปเลย กดรอยออกไปเลยค่ะ กลิ้งในส่วนของเกล็ดออกไปด้วยนะ เก็บไปเลยค่ะ ก็จะตัดในส่วนของสะโพกออกไปเลยนะคะตรงจุดนี้ที่เรากลิ้งเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นนะคะของก้อยจะมองเห็นได้ชัดเป็นปลุกไข่ปลานะคะก้อยไม่ชอบเอาคาร์บอนกลิ้งเพราะมันเลอะค่ะตรงนี้จะมองได้เห็นเห็นได้ค่อนข้างชัดเจน ร่างขึ้นมาเลยค่ะ ในส่วนของเกล็ดที่เรากลิ้งออกไปนะคะร่างขึ้นมาเลย เราจะได้ชิ้นหน้านะคะ พลิกกระดาษนะคะ นี่ค่ะตีเส้นเลย กางแพทเทิร์นออกไปให้เป็นแผ่นนะคะตีเส้น ในส่วนของสันทบก็คือเส้นกลางหน้านะคะตีไว้ให้ชัดเจนเลยค่ะ เราจะได้รู้ว่าตรงนี้คือเส้นกลางหน้านะคะ เลย แต่งเส้น เอวให้สวยงาม เราจะป้ายในส่วนของด้านซ้ายก็คือป้ายแบบสากลที่นิยมกันนะคะเห็นเส้นนี้ไหมคะเห็นเกล็ด อันนี้ตรงเกล็ดตรงกลางหน้าเราจะป้ายในส่วนของเกล็ดที่สองนี้เลยค่ะอ่าเราก็หาช่องไฟเลยค่ะวัดจากเส้นกลางหน้านะคะ จากเส้นกลางหน้าตรงจุดนี้มาหาปลายเกล็ดตรงส่วนของด้านข้างว่ากี่นิ้วกี่เซนนะคะตรงนี้เลยนี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็วัดลงไปตลอดแนวเลยนะคะจนถึงปลายผ้าถุงเลยค่ะ ตีเส้น นี่ค่ะตีเส้นเลย นะคะ ตีเส้น เราจะป้ายตรงจุดนี้นะคะทีนี้เราจะแทรกในส่วนของกระดาษนะคะการที่เราจะเย็บล็อกนะคะเพื่อนขาวัดลงมาจากเส้นสะโพกนะคะจากลงมาจากเส้นสะโพกเนี่ยประมาณ สองนิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ สองนิ้วครึ่งหรือประมาณ เจ็ดแปด เซนประมาณนี้ที่เราจะเย็บล็อกลงมานะคะตรงจุดนี้ที่เราจะเย็บล็อกตีเส้นนะคะ เวลาที่เราจะป้ายผ้าถุงนะคะเพื่อนค่ะเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะสันทบผ้ามาประมาณไหนเพื่อนๆดูเลยค่ะตรงนี้มันเป็นแพทเทิร์นเต็มแผ่นของเราเราต้องการทบมาประมาณนี้ถูกต้องไหมคือเกล็ดที่สองนี่ค่ะคือเกล็ดนี้แหละ นี่ค่ะคือเกล็ดนี้ก็คือเกล็ดนี้เลยเราก็วัดเลยนะคร่าวๆนะคะพอสังเกต นี่ค่ะ เราตีแนวเอาไว้แค่นี้พอแล้วเราวัดจากเส้นที่เราจะผ่าตรงนี้ วัดมาถึงตรงนี้ว่ากี่นิ้วหรือกี่เซนจดตัวเลขเอาไว้ตรงนี้เก้าเซนครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้คือตัวเลขไม่เท่ากันนะคะมันขึ้นอยู่กับหุ่นของเราของก้อยตรงนี้จากจุดนี้มาตรงที่เราจะป้ายมาถึงคือส่วนด้านในคือเก้านิ้วจากเกล็ดนี้ค่ะจากเกล็ดด้านข้างก็จุดนี้มาจุดนี้ค่ะวัดว่ากี่นิ้วของก้อยเก้านิ้วครึ่งจดตัวเลขเอาไว้นะคะเก้านิ้วครึ่งจดตัวเลขเอาไว้ นี่ค่ะ ถ้าเป็นช่างที่เก่งแล้วสร้างแบบนี้คือเขาจบแล้วนะ นะคะเขาจบแล้วนะ เวลาก็ไปทำผ้าถุงสำเร็จให้ลูกค้านะถ้าตัดแล้วเย็บเองก็จะทำอย่างนี้คือจบแล้วเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ไปตัดแบบนี้เลยค่ะเพื่อนค่ะสำหรับคนที่เขาเป็นงานอ่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้จะอธิบายให้เพื่อนๆที่เป็นช่างนะคะอีกครั้งหนึ่ง พอเราทำแพทเทิร์นแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ตัดแต่งในส่วนของเอวตรงนี้ก็ยังไม่ตัดนะคะแต่งเอวใหม่คือตัดกระดาษออกไปเลยเราก็จะไปวางผ้าในส่วนของชิ้นหลังให้เรียบร้อยก่อน ผ้าถุงที่เรามีเราวางตัดชิ้นหลังให้เรียบร้อยนะคะตัดชิ้นหลังให้เรียบร้อยส่วนที่เหลือเราจะมาวางผ้าถุงสำเร็จเราก็กางผ้าออกไปเลยค่ะ กางหน้าผ้าด้านที่ถูกขึ้นนะคะเพื่อนๆคะแล้ววางในส่วนของชิ้นใหญ่ วางลงผ้าเหลือเท่าไหร่เราก็จับตรงนี้ชิ้นเล็กแยกออกมาเลยค่ะ แยกออกมาเท่าไหร่ก็คือจำนวนที่เราวัดมาคือเก้านิ้วครึ่ง เก้านิ้วครึ่งคูณสอง เพราะเราจะทบเข้าไป เก้านิ้วครึ่งเดี๋ยวก็จะสาธิตนะคะให้ดูมันเป็นแบบนี้นะคะเก้านิ้วครึ่งคืออย่างนี้ เก้านิ้วครึ่งนะคะเราก็จะทบเข้าไปแบบข้างใน แบบนี้ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่สิบเก้านิ้วดังนั้นผ้าที่เราจะยื่นออกมาก่อนที่เราจะวางชิ้นเล็กตรงนี้ก็คือสิบเก้านิ้ว นี่ค่ะ ยื่นออกมาสิบเก้านิ้ว เราจะได้ทบผ้าถุงเวลาเราทบผ้าถุงผ้าถุงสำเร็จมันจะอยู่เส้นประมาณคือเราเดินได้ตามหุ่นและทรงของเราเลยจากจุดนี้คือเส้นเกล็ดข้างนะคะอันนี้ในกรณีที่เป็นช่างนะคะเขาจะไม่ต่อกระดาษแล้วตัดอย่างนี้คือได้เลยแพทเทิร์นแบบนี้คือจบเลยไม่ต้องไปอะไรเยอะแต่ทีนี้มือใหม่นะคะเราจะทำผ้าแพทเทิร์นเอาไว้ตัดผ้าถุงสำเร็จ เอาไว้ตัดหลายๆตัวเพราะว่าเราเป็นมือใหม่เราเป็นคนหัดใหม่ทำใหม่นะเราก็ต้องร่างแพทเทิร์นผ้าถุงสำเร็จให้เต็มตัวนะคะเราก็เริ่มแบบนี้เลยจากชิ้นใหญ่เลยนะคะเพื่อนค่ะเอาชิ้นใหญ่เป็นหลักนะคะชิ้นเล็กเก็บไว้ก่อนนะคะ นำกระดาษมารองเลยค่ะเราก็จะเสริมในส่วนของกระดาษนะคะ จะช้านิดนึงนะคะแต่จะบอกให้ละเอียดนะคะเสริมกระดาษเลยนะ ตรงจุดนี้ค่ะ เดี๋ยวจะบอกด้วยเวลาเย็บเกล็ดนะคะเย็บจีบตรงส่วนของด้านล่างเราจะทำแบบไหน เสริมกระดาษเลยค่ะตรงจุดนี้ นี่คือการสร้างผ้าถุงสำเร็จอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ไม่ซับซ้อนแต่อันนี้จะดูค่อนข้างเข้าใจง่ายสำหรับมือใหม่เลยนะคะปิดเลย ติดให้เต็ม เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะตรงที่วัดเอาไว้ตั้งแต่แรกคือจุดนี้มาถึงจุดนี้คือเก้าเซนครึ่งเก้านิ้วครึ่งนี่ค่ะเนี่ยเราก็วัดออกเลยจากเส้นที่เราแปะกระดาษที่เราเสริมกระดาษ ติ๊กนะคะตรงนี้คือจุดกึ่งกลางที่เราจะทบนะคะเก้านิ้วครึ่งนะคะ ตรงนี้นี่ค่ะ เบาๆ ขีดเบาๆ พอเป็นแนวทางนะคะ พับเลยค่ะ พับมาเลย ตรงเส้นเก้า เก้านิ้วครึ่งที่เราตรงนี้เอาไว้นะคะนี่ค่ะ กิ้งกระดาษให้เขาเป็นรอยปรุ นะคะ นี่ค่ะ เราก็พับไปเลย พลิกแพทเทิร์นออกไป คือตรงที่เราแปะนี้ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ นี่เลย เป็นเส้นตรงของกระดาษที่เราแปะสกอตเทปเอาไว้นะคะตรงจุดนี้ นี่ค่ะ มองเห็นไหม นี่ค่ะ ตรงนี้พอได้จังหวะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเรานำชิ้นเล็กๆที่เราตัดออกไปมาวางทาบตรงนี้นี่ค่ะ เห็นไหมเกล็ดเขาก็จะสม่ำเสมอกันตรงจุดนี้นะคะสังเกตดีๆตรงเกล็ดตรงนี้นะคะเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะ นี่เลย วางเลยนี่ค่ะ ชนกัน นี่ค่ะ แล้วก็เปิดออกไปแล้วก็ติดสกอตเทปไว้เลยนะในส่วนของชิ้นเล็กๆนี่นะ นี่ค่ะ ติดเลยค่ะ พอติดแล้วส่วนเกินของชิ้นนี้ขออนุญาตตัดออกไปก่อนนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่งง เดี๋ยวมันจะหลายเส้น วิธีนี้อาจจะง่ายสำหรับมือใหม่ดูแบบเข้าใจง่ายนะคะนี่ค่ะ เราก็ได้แล้วในส่วนนี้เราก็ล่างขึ้นมาเส้นให้ชัดเจน นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆคะพับแบบนี้เลยทุกอย่างเส้นเขาจะตรงกันทุกจุดเลยนะคะทำวิธีนี้ทุกจุดเลยค่ะ นะคะ ตรงเส้นนี้ ที่เราล็อกลงมาประมาณห้านิ้วประมาณสองนิ้วครึ่งขอโทษทีค่ะก้อยพูดผิดจากจุดเส้นสะโพกนะคะวัดลงมาที่เราจะเย็บล็อกนะแล้วก็กิ้งออกไปคร่าวๆให้เข้าโดนกระดาษชิ้นด้านล่างนะคะตรงจุดนี้นะคะต่อมาในส่วนของเกล็ดต่างๆที่เหลืออยู่นะคะเราก็กิ้งลงไปเลยค่ะ ให้เข้าโดนชิ้นที่เราทบกระดาษเอาไว้ด้านล่างนะคะ กลางหน้าก็กิ้งออกไปในส่วนของเกล็ดนะคะ เราจะกลิ้งเกล็ดเดียวส่วนในเกล็ดของที่ติดกับสะโพกด้านข้างจะไม่กลิ้งออกไปนะคะ กลิ้งเส้นเอวกลิ้งทุกส่วนที่เราสร้างขึ้นมานะคะกลิ้งเลยยกเว้นเกล็ดด้านข้างเกล็ดนี้เราจะไม่เอาเพราะว่ามันจะแลดูเยอะไปนะคะ อ่าเลย พอเรากลิ้งเสร็จแล้วนะคะเราก็เปิดในส่วนของกระดาษ เส้นที่เราจะเย็บล็อกตรงนี้ที่เรากลิ้งออกไปเมื่อกี้ขีดเส้นตัดได้เลยค่ะ เกล็ดนะคะที่เราร่างกลิ้งกดออกไป ตีเส้นเราจะต้องเย็บเกล็ดด้านในด้วยนะคะตรงที่เราทบเอาไว้ เราจะได้สวดทรงของหุ่นกระโปรงด้วย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเกล็ดในส่วนของด้านในนะคะตรงจุดนี้ต่อมาการ ที่เราจะไม่ต้องการให้ชายกระโปรงแลบตรงวิธีนี้ก็จะไม่ค่อยเย็บนะแต่ก็จะบอกให้เพื่อนๆดูเป็นส่วนรวมนะคะ คือเก็บหนึ่งเซนครึ่งนะคะหนึ่งเซนครึ่งตรงจุดนี้ นี่ค่ะ และตีหาเส้นที่เราเย็บล็อกเลยนะ นี่ค่ะ นี่เลย แต่ถ้าเป็นผ้าพื้นนะคะเวลาเราเย็บมันจะเป็นนูนๆมันจะไม่สวยแต่ถ้าเราไม่เย็บเกล็ดนี้เราจะทำยังไงวิธีทำก็คือเราแต่งในส่วนของชายกระโปรงด้านล่างขึ้นมาเลยในจุดของกึ่งกลางเส้นแนวนี้นะคะ แนวนี้เก็บขึ้นมานะคะประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ประมาณมองเห็นไหมคะ นะคะในจุดของกึ่งกลางนะคะเก็บขึ้นมาครึ่งนิ้วค่ะแล้วเราก็โยงเส้นในส่วนของที่เราทบ ผ้าถุงตีโยง เราจะเก็บในส่วนของชายขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ชายกระโปรงแลบนะคะ ในกรณีที่เราไม่เย็บเกล็ดนะส่วนตัวก้อยไม่เคยเย็บเลยนะแต่ก็จะบอกเป็นภาพรวมให้เพื่อนๆมือใหม่ดูนะเราเรียนมาก็จะสอนแบบนี้นะส่วนตัวก้อยเวลาเย็บให้ลูกค้าก็จะไม่ใช้เกล็ดนี้ก็จะมาเลือกเก็บในส่วนของชายกระโปรงด้านล่างคือเก็บเข้าไปในส่วนของด้านในครึ่งนิ้วนะคะหนึ่งเซนครึ่งครึ่งนิ้วนะคะประมาณนั้นนี่ค่ะแล้วตีเอียงหาเส้นที่เราจะพับผ้าถุงไปเลยนะตรงนี้ลายผ้าถุงไม่เสียทรงผ้าถุงไม่เสียนะคะสิ่งที่เราจะได้ก็คือชายผ้าถุงสำเร็จเราไม่แลบนะคะลายเขาไม่เสียนะเพราะอยู่ในส่วนของด้านในมองไม่เห็นนะ หลังจากนั้นวิธีที่เราจะทำ เวลาเราไปตัดผ้านะคะเพื่อนคะ ส่วนมากมือใหม่ จะเย็บล็อกเส้นที่เราสร้างแพทเทิร์นขึ้นมาเลยนะคะเย็บล็อกเสร็จปล่อยด้ายห่างถูกต้องไหมเราก็จะรีด แล้วก็จะรีดเวลาไปใส่แตกไม่สวยนะคะการทำผ้าถุงสำเร็จนะคะเส้นเดิมที่เราตัดออกมานะคะก็ขออนุญาต หมุนนะก็ขออนุญาตหมุนนะคะ จะเน้นในส่วนของชายด้านล่าง นะแล้วกางออกมานะคะก็กางออกมา อันนี้ในส่วนของชายด้านล่างที่เราเย็บล็อกนะคะให้ขีดออกมาเหมือนกับเราทำ กระโปรงจีบ นะคะตีออกมาหนึ่งเซนครึ่ง นะหนึ่งเซนครึ่ง ซ้ายและขวาเหมือนกัน ตีออกมาหนึ่งเซนครึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะขีดโยงเดี๋ยวค่อยขวางแบบนี้เนาะอย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ นี่ค่ะตรงชายของผ้าถุงที่เราตี ตีบานนะคะในส่วนนี้ออกมาหนึ่งเซนครึ่งให้ขีดโยง จากเส้นที่เราเย็บล็อกนะคะ จากเส้นที่เราจะเย็บล็อกนะเราจะขีดเส้นใหม่เราจะใช้เส้นนี้ นี่ค่ะ เราจะใช้เส้นนี้ จากเส้นเดิมเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะเราจะขีดเอียงออกมาหนึ่งเซนครึ่งตีเป็นเส้นใหม่นะคะตีเป็นเส้นใหม่นะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันวัดออกไปหนึ่งเซนครึ่งจากจุดที่เราเย็บล็อกตีลงไปหนึ่งเซนครึ่งเหมือนกับตีกระโปรงจีบนะคะเพื่อนขาแต่เราจะตีในจุดของเส้นที่เราเย็บล็อกนะนี่ค่ะเราก็จะได้เส้นใหม่ เราจะได้เส้นใหม่เส้นนี้เป็นเส้นตรงเราไม่เอาเนาะ เราไม่เอาค่ะเวลาเราไปกลิ้งผ้าถุงนะคะเวลาเราไปตัดเราจะกลิ้งเส้นใหม่ที่เราขีดออกไปนะตรงนี้ไม่เอาแล้วนะคะ นี่ค่ะเวลานั้นเราก็จะพับมาในเส้นใหม่นะคะนี่ค่ะ เราจะได้เส้นใหม่ เวลาตัดนะคะเพื่อนๆคะเวลาตัดแล้วเวลาเราเย็บนะเราเย็บล็อกถูกต้องไหมคะเราเย็บมาตลอดแนวล็อกแล้วเดินด้ายห่าง พอเดินด้ายห่างนะคะทุกครั้งมือใหม่จะชอบรีดในส่วนของด้านนอกนะคะ เขาไม่นิยมรีดด้านนอกกันนะคะแต่เราจะเย็บก่อนเย็บด้ายห่างเอาไว้ก่อนเป็นไปได้เราก็แค่เนาก็ได้นะคะหรือจะเย็บห่างแบบเนาแบบเป็นถั่วงอกเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าเขาอยู่แนวไหนสมมติว่าเราเย็บเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็จะบอกนะ เราก็รู้ว่าเขาอยู่แนวไหนเราจะมาเน้นในส่วนของด้านใน ชิ้นนี้รีดให้ตายเลย รีดให้เป็นสันนะคะถ้าเป็นผ้าถุงของลูกค้าที่ผ้าหนาหน่อยเวลาก้อยทำนะคะรีดเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยก้อยเดินทับคิ้วอีกที อันนี้ส่วนตัวก้อยนะคะเวลาทำงานก็จะทำแบบนี้ก็จะเดินทับคิ้วอีกทีนึงแต่ในส่วนของด้านนอกเราจะรีดเฉพาะเส้นที่เราเย็บล็อกด้านบนส่วนด้านล่างจะไม่รีดจะปล่อยเขาทิ้งไว้ นะคะเวลาเราทำเสร็จสอยอะไรเสร็จแล้วเราค่อยดึงด้ายเนาออกหรือการที่เราเย็บเย็บห่างเอาไว้แล้วค่อยดึงออกทรงผ้าถุงสำเร็จจะได้สวยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีสร้างผ้าถุงสำเร็จแบบง่ายๆนะคะเวลาไปกลิ้งนะคะกลิ้งตามเกล็ดของเรานะ นี่ค่ะกลิ้งตามเกล็ดของเราเลยนี่ค่ะที่เราร่างขึ้นมานะคะ เวลาเรากลิ้งนะคะไปเย็บนี่ค่ะ กลิ้งตามเกล็ดที่เราร่างขึ้นมาในส่วนของเกล็ดด้านในที่พับอยู่ด้านล่างเราก็กลิ้งแล้วเย็บด้วยนะคะต้องเย็บทุกเกล็ดนะคะที่เรากลิ้งออกไป นี่คือการสร้างผ้าถุงสำเร็จอีกวิธีหนึ่งนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการเรียนรู้ไปกับก้อยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ